โอเคครับผม
เดี๋ยว
วันนี้มาติดเทอร์โบที่ พุทไธสงบุรีรัมย์บ้านเกิดพอดี ไม่สบาย รถมาจากชัยภูมิตอนแรกว่าจะเดินทางไปชัยภูมิ อำเภอแก่งสนาม
สนาม แก่งสนามนาง
แก่งสนามนาง พอดีไม่สบายไปหาหมอฉีดยาไปไม่ได้เดินทางไปไม่ได้ก็เลยนัดรถมาติดที่พุทไธสงครับบ้านเกิด
ครับ
บุรีรัมย์
ครับ และ
แล้วทีนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างบนนะครับ
เดี๋ยว อาจารย์ฮะ
นี่ชุดใหญ่
อันนี้รถรุ่นไหนฮะอาจารย์ฮะ ไอ้หลง
ไอ้หลง
195เหรอ
195 เทอร์โบ
อ๋อ
HX 40โข่งเบอร์ 70ก็ฟัน
ครับ
ชุดใหญ่อินเตอร์เทอร์โบ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างบนครับ
เดี๋ยว
นี่คือชุดใหญ่เดินฟัน งานฟันครับชุดใหญ่
ไม่มีรั่ว
ก็เดินท่อสไอมิเนียมครับเอ้ยสแตนเลสครับโอ้สมองสับสนหน่อย ชุดใหญ่ชุดใหญ่ นี่ครับ ใส่อินเตอร์ เดี๋ยวก็จะได้ติดเครื่องลองเสียงครับ อ่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะติดเครื่องหน่อย
ติดเครื่องนะ
พร้อมต่อปูปูปูผมเด้
โอเคฮะ
แล้วก็ไปดูฝั่งนู้นหน่อย โอเคครับสตาร์ทเครื่องแล้วครับลองเครื่อง
นี่นะครับ
ฟังเสียง
ไอ้หลง195ครับมิตซูบิชิ เป็น รถป้ายนครสวรรค์นะฮะมาทำรับงานอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอแก่งสนามนาง อาจารย์ติดเครื่องแล้ว นี่ฮะ อันนี้ด้านนี้จะ ออกมาจากเทอร์โบนะ ออกจากเทอร์โบแล้วก็จะผ่านอินเตอร์ พอผ่านอินเตอร์แล้วก็จะ เข้ามา ฟัน FC ของเราโอเคอาจารย์ โอเค นี่นะครับ นี่อยู่ที่ อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สถานที่ภาคสนามที่เราทำงานกัน เทอร์โบ HX 40 โครงหลังเราผลิตขึ้นมา ใช้เบอร์ 40เบอร์ 70 โครงหลังนะครับเบอร์ 70รถรุ่นนี้ไม่มีโบนะฮะไม่มีโบ เรามาโมใหม่หมดเลยมาติดตั้งใหม่เดินใหม่หมด เรามาเดินใหม่หมดนะฮะรถรุ่นนี้ไม่มี ไอ้หลงมิตซูฮะไอ้หลงมิตซู มิตซูบิชิ นะฮะมิตซูบิชิ เครื่อง195ไม่มีโบมา เรามา ติดตั้งใหม่หมดครับ ติดตั้งใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็ ท่านมหา อวย
สู้ตายครับสู้ตายครับ
กำลัง สู้ตายนะ
สู้ตายครับ
ไม่สบายดีขึ้นแล้วนะ
ก็ร่างกายเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้ว
ออกจากนี้ก็จะไปไหนต่อฮะ
ก็อุบล
อ๋อจังหวัดอุบล
แล้วก็ สุรินทร์
สุรินทร์ครับ
แล้วก็กลับย้อนไปทำอีกคันหนึ่งอยู่ชัยภูมิมี3งานที่รออยู่3จังหวัด
อ๋อ แล้วก็จะไปทำเรืออีกได้ไหมได้ข่าวว่าจะไปทำเรืออีก
ครับ เดี๋ยว รอดูอาการก่อน ถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ต้องเป็นพรุ่งนี้ถึงจะได้เดินทาง
ครับผม นะอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้หลง195ไอ้หลง195
ที่ผ่านมาก็มาจากอุดร
อ๋อ
อุดรแล้วก็
หนองคาย
สกล
อุดรแล้วไปหนองคาย สกลด้วย
แล้วก็ไปชัยภูมิ
ชัยภูมิ
คันนี้ก็นัดมาทำที่บ้านเลยเพียงไปไม่ไหว
ไปไม่ไหว
พอดีเจ้าของรถเขาใจดีมากเลยครับเขาก็ขับรถมาที่บ้านเลยมาพุทไธสงเลยเขามาจากชัยภูมิ
<laughs>
ก็
100 กว่ากิโลอ่ะ
น่าจะเห็นหน้าเขาสงสัยเขาเห็นใจอ่ะหรือว่า ยังไงไม่รู้ผมเดินทางไปไม่ไหวผมไม่สบาย
โอเคครับ
ต้องมาฉีดยาเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ ครับ
เพราะอากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนเลยนะ
ครับ ครับ อันนี้ทำเรียบร้อยนะอาจารย์นะ
ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ เจ้าของรถไม่อยู่นะเพราะว่าเขากลับไปที่ นครสวรรค์อยู่ เดี๋ยวจะกลับมา เอารถมาทิ้งไว้ให้ทำเลย <laughs>
เขาเห็นใจช่างเดินทางไปไม่ไหว
เห็นใจช่างเดินทางไม่ไหว
ชัยภูมิ มาจากชัยภูมิ
ครับครับครับโอเคครับ อันนี้ก็ ลูกน้องทีมงานหวัดดีลูกหวัดดี ช่วยงานขมักเขม้น ทำงานสำเร็จ แต่นี่ก็เหมือนเดิมนะครับก็มี อันนี้เทอร์โบรุ่น HX 40มีหลายรุ่นนะฮะเทอร์โบมีหลายรุ่น แล้วแต่เครื่องนะฮะเครื่อง มากกำลังมากกำลังน้อย เราก็จะใส่โบเทอร์โบให้ balance กันกับเครื่อง นะ
ใกล้สิพอเวลาแล้วอยู่ในกันใกล้สิพอเวลาแล้วมัน
แล้วฟังเสียงฟังเสียง อาจารย์บอกฟังเสียงแล้วเอา อันนี้ติดตั้งท่อฟู่ให้ด้วยฮะติดตั้งท่อฟู่ให้ด้วย ติดตั้งท่อฟู่ให้ด้วยครับ โอเคนะอาจารย์ โอเคเนาะ
โอเคโอเคครับผม
ขอบคุณมาก
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม ผลงานขอบพระคุณมากๆครับมีอะไรจะ ให้คำแนะนำเรายินดีครับผม ครับสวัสดีครับทีมงานมหาอวยเทอร์โบท่อฟู่
นี่ครับ
ตอนนี้เรา ทำงานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทไธสง
อืม
เราทำงานภาคสนามออกจากนี้เราก็จะเดินทางไปที่อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี ออกจากอุบลราชธานีเราก็จะเดินทางไปที่สุรินทร์อำเภอรัตนบุรีเราถึงจะได้เดินทางกลับไปที่จังหวัดนครปฐม น่าจะหลังสงกรานต์เราถึงจะได้เปิดงานที่ อู่ อำเภอดอนตูมหน้าวัดลำลูกบัว นะถ้าหาก FC ของเราสนใจก็เข้ามาที่ ไลน์ของมหาอวยเทอร์โบมหาอวยท่อฟู่ได้ครับขอบพระคุณมากๆครับที่ติดตาม
ครับผม
แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับ